สินค้าที่อยู่ตรงหน้านะคะเขาก็คือจิ๊กซอว์ไฟฟ้าที่มีกำลังไฟมากถึง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะ ปุ่มสวิตช์เบรกมีไว้ทำอะไร ปุ่มสวิตช์เบรกนะคะทำหน้าที่ควบคุมการทำงานค่ะ ของจิ๊กซอว์ตัวนี้ให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ส่วนผสมของวัสดุประเภท rubber ที่เป็นด้ามจับนะคะ จะเห็นว่าสีดำๆตัวนี้นะคะก็คือ rubber เกรดพิเศษค่ะ ที่ทำให้ผู้ใช้งานเมื่อจับไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าจับนุ่มถนัดมือทำให้สามารถจับเครื่องมือได้แน่นมากยิ่งขึ้นสี่ฟังก์ชันนี้ค่ะ คุณสามารถเลือกการทำงานหรือปรับโหมดการทำงานให้เหมาะสมตามวัสดุที่ตัดได้เลย สวัสดีค่ะ กลับมานะคะกับคลิป unbox ของ SKIL ค่ะสำหรับคลิปใน unbox ในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในเครื่องมือที่อยู่ในหมวดหมู่เครื่องมือมีสายหรือว่า Assorted ค่ะ สโลแกนของเครื่องมือมีสายหรือว่า Assorted ของ SKIL เนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาและใช้ได้ต่อเนื่องเลย อย่างที่บอกไปค่ะว่าเครื่องมือมีสายเนี่ยก็จะแบ่งเครื่องมือออกเป็นหลายประเภทนะคะ แต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีทั้งงานตัดงานขัน แต่วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงงานตัดค่ะ ซึ่งเครื่องมือที่อยู่ในงานตัดเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นอีกหลายประเภทเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตัดแบบหยาบหรือตัดแบบละเอียดค่ะ แต่สินค้าที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ค่ะ เขาอยู่ในหมวดหมู่ที่เรียกได้ว่าเขาถูกมักจะถูกใช้งานในเรื่องของการตัดให้เป็นรูปทรง ตัดให้เป็นรูปร่าง หรือในงานตัดแบบฉลุนั่นเอง นั่นก็คือจิ๊กซอว์ไฟฟ้าที่มีกำลังไฟ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ซึ่งเขาชื่อรุ่นว่า เจ เอส สามหนึ่งสามหนึ่ง เอส อี ศูนย์ศูนย์ ค่ะ และสินค้าที่อยู่ตรงหน้านะคะเขาก็คือจิ๊กซอว์ไฟฟ้าที่มีกำลังไฟมากถึง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะ อย่างที่บอกไปเราจะมาพูดแล้วก็มา unbox เขาแบบกระชับกระชับให้ทุกคนได้รู้จักกับจิ๊กซอว์ไฟฟ้ารุ่นนี้ไปพร้อมๆกัน ฟีเจอร์แรกค่ะที่เรียกได้ว่าเขาออกแบบมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ก็คือในรูปแบบของดีไซน์ ดีไซน์สำคัญยังไงกับเครื่องมือคุณจะต้องใช้งานนะคะหนึ่งเลยค่ะดีไซน์ของจิ๊กซอว์ไฟฟ้าตัวนี้นะคะ ออกแบบมาให้มีขนาดกระทัดรัดพอเหมาะมือนะคะ ก็คือรูปร่างเขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่เลยนะคะ ถ้าเกิดเทียบเท่ากับกำลังมอเตอร์เขาที่มีถึง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะ ถือว่าเขาออกแบบรูปร่างมาได้อย่างกระชับ ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวๆแบบไม่มีสะดุดเลย สอง ค่ะ การใช้งานจิ๊กซอว์ไฟฟ้า คุณจะต้องจับนะคะ คนใช้งานจะต้องจับตัวเครื่องมือนั่นเอง ดังนั้นค่ะ บริเวณตัว case body ของจิ๊กซอว์ไฟฟ้าตัวนี้นะคะ ก็จะมีส่วนผสมของวัสดุประเภท rubber ที่เป็นด้ามจับนะคะ จะเห็นว่าสีดำๆตัวนี้นะคะก็คือ rubber เกรดพิเศษค่ะ ที่ทำให้ผู้ใช้งานเมื่อจับไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าจับนุ่มถนัดมือทำให้สามารถจับเครื่องมือได้แน่นมากยิ่งขึ้น สามเลยค่ะต่อไปในเรื่องของการทำงานเขาจะต้องมีการตัดแล้วก็จะต้องมีการวางตัวจิ๊กซอว์ตัวนี้ระนาบกับแผ่นงานหรือผิวงานนั่นเอง ดังนั้นค่ะบริเวณแท่นวางตัด ซึ่งบริเวณแท่นวางตัดตรงนี้นะคะ จะถูกแล้วก็สัมผัสกับผิวงานมากที่สุดนะคะ ดังนั้นค่ะ การเลือก material หรือว่าวัสดุเอามาประกอบก็สำคัญค่ะ ซึ่ง SKIL ค่ะ ก็ใส่ใจในเรื่องนี้พอสมควรค่ะ SKIL นะคะได้ทำแท่นวางตัดนะคะของจิ๊กซอว์ไฟฟ้าตัวนี้จากวัสดุเกรดพิเศษค่ะ แล้วก็เคลือบด้วยสารกันสนิม แล้วก็การการเกิด corrosion นั่นเองค่ะ ส่งผลให้จิ๊กซอว์ไฟฟ้าตัวเนี้ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้น ต่อในเรื่องของการทำงานจริงนะคะ การใช้งานของจิ๊กซอว์เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าบางคนเนี่ยใช้ทั้งวันเลย แล้วก็ต้องใช้เป็นประจำ และตัวนี้ค่ะเขามีมอเตอร์ที่มีกำลังไฟมากถึง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ และหลายคนมีความกังวลในเรื่องของการเกิด heat สะสมในมอเตอร์ แต่ถ้าเกิดสังเกตค่ะจิ๊กซอว์ไฟฟ้าของ SKIL ตัวนี้นะคะ เขาออกแบบตัวเคสให้มีช่องระบายอากาศทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ด้านขวาระนาบกับข้างมอเตอร์ ดังนั้นค่ะ ส่งผลให้อากาศบริเวณของมอเตอร์เนี่ย flow ได้ แล้วก็สามารถหมุนเวียนได้ ลดอัตราการสะสมของ heat ที่จะเกิดขึ้นภายในมอเตอร์ด้วยค่ะ ลักษณะการทำงานจริงของจิ๊กซอว์อย่างที่เราเคยพูดไปเมื่อต้นคลิปนะคะ เขาก็จะใช้ในงานตัด แต่เขาจะถูกใช้ในงานตัดประเภท การตัดแบบแม่นยำมากๆ อย่างเช่น การตัดให้เป็นรูปทรง รูปครึ่งวงกลม หรือแม้กระทั่งการใช้ในงานตัดแบบฉลุ ดังนั้นค่ะ ความสำคัญในการเลือกจิ๊กซอว์เลยก็คือ คุณสามารถใช้จิ๊กซอว์ได้คล่องมือแค่ไหน แต่ SKIL ค่ะ เขาได้มีฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์นั้นอย่างแน่นอนค่ะ ฟีเจอร์แรกของ SKIL ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็ในเรื่องของปุ่มที่เรียกได้ว่าเป็นปุ่มสวิตช์เบรกนั่นเอง ปุ่มสวิตช์เบรกมีไว้ทำอะไร ปุ่มสวิตช์เบรกนะคะทำหน้าที่ควบคุมการทำงานค่ะ ของจิ๊กซอว์ตัวนี้ให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ส่วนถัดมาจากปุ่มสวิตช์เบรกที่สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ ก็คือฟังก์ชันปรับการแกว่งของใบเลื่อย ซึ่งสำหรับรุ่นจิ๊กซอว์ไฟฟ้าตัวนี้นะคะ มีทั้งหมด สี่ ฟังก์ชันให้คุณได้เลือกในการทำงาน สี่ ฟังก์ชันนี้ถามว่าเขาทำงานยังไงนะคะ สี่ ฟังก์ชันนี้ค่ะ คุณสามารถเลือกการทำงานหรือปรับโหมดการทำงานให้เหมาะสมตามวัสดุที่ตัดได้เลย ดังนั้นค่ะ เมื่อคุณปรับโหมดการทำงานให้สอดคล้องกับวัสดุที่ตัดแล้วทำให้คุณสามารถทำงานได้คล่องมือแล้วก็สะดวกมือมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาลงในเรื่องของ detail spec จิ๊กซอว์ไฟฟ้ารุ่น เจ เอส สามหนึ่งสามหนึ่ง เอส อี ศูนย์ ศูนย์ ตัวนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะ ตัวนี้เขามีกำลังไฟล้นเหลือมากถึง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะ นั่นบ่งบอกว่าเขาสามารถใช้งานได้อย่างครอบคลุมไม่เพียงแค่ตัดไม้ แต่เขายังตัด material หรือวัสดุชนิดอื่นๆได้ อาทิเช่น แผ่นอะคริลิก metal sheet แล้วก็ท่อ พี วี ซี รวมถึงแผ่นพลาสติกก็สามารถที่จะตัดแล้วก็สามารถใช้งานเขาได้ เพียงแค่เปลี่ยนใบเลื่อยให้เหมาะสมกับวัสดุที่เราเลือกตัดนั่นเอง ในส่วนถัดมาค่ะ การทำงานของจิ๊กซอว์ไฟฟ้า เขาจะทำงานในรูปแบบของการ stroke ใบมีดนั่นเอง ดังนั้นค่ะ จิ๊กซอว์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะคะ มีระยะช่วงชักอยู่ที่ ศูนย์ถึงสามพัน SPM หรือว่า stroke per minute นั่นเอง และในส่วนถัดมาที่หลายๆคนก็ถามเหมือนกันว่าเขาสามารถปรับองศา การทำงานได้เท่าไหร่สำหรับจิ๊กซอว์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะคะ สามารถปรับองศาได้ สี่สิบห้า องศา เพียงใช้ประแจหกเหลี่ยมนะคะ ปรับบริเวณตัวฐานของเครื่องนั่นเอง และการทำงานจริงเมื่อคุณใส่ใบเลื่อยไปแล้ว ตัวนี้จะมีระยะช่วงชักอยู่ที่ สิบแปด มิลลิเมตร แต่ถ้าเกิดถามนะคะอีกว่าและถ้าเกิดบอกว่าสะดวกสบายจริง แล้วก็เอื้ออำนวยต่อการใช้งานให้ผู้ใช้งานเนี่ยใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วจริงๆ อีกหนึ่งจุดเด่นเลยที่เราไม่ควรพลาดกับจิ๊กซอว์ตัวนี้เลย คือเขาสามารถเปลี่ยนใบเลื่อยได้อย่างง่าย โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมค่ะ เพียงกดนะคะหมุนบริเวณตัวแกนตัวนี้เขาจะมีแกนล็อกระหว่างใบเลื่อย กับตัวเครื่องอยู่ก็สามารถเปลี่ยนหรือว่าเอาใบเลื่อยเข้าใบเลื่อยออกได้อย่างง่ายนั่นเองค่ะ ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ใครที่อยากไปลองจิ๊กซอว์ไฟฟ้าที่มีกำลังไฟมากถึง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ หรือที่ชื่อรุ่นว่า เจ เอส สามหนึ่งสามหนึ่ง เอส อี ศูนย์ ศูนย์ ตัวนี้ เราท้าให้คุณไปลองกับ dealer SKIL ทั่วประเทศเลย ใครยังไม่แน่ใจว่าคุณใกล้กับช็อป SKIL ที่ไหน สามารถสอบถาม contact ที่เราทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปได้เลย และที่สำคัญค่ะ ใครมีคอมเมนต์อยากสอบถามเกี่ยวกับสินค้า SKIL หรือจิ๊กซอว์ SKIL ตัวนี้ก็สามารถสอบถามกับทีมงานเราได้ใต้คอมเมนต์สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สำหรับสาวก SKIL Thailand นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากแชร์คลิปลงไปรัวๆเลยนะคะ และใครมีคำถามเกี่ยวกับเครื่องมือช่าง SKIL เนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกทีมงานเรานะคะ